มันจะเป็นขี้ไก่เดือนมันอยู่ข้างหน้าล่าง
เป็นอะไร
มันน่ารักคุณครูอยากได้ตัวอ้วน
ได้ครับ
เออว่าตัวโอเคมันจะตาฮักน่ะ เอาอ้วนๆมันจะตาฮัก แบบว่าวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารักนะวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารัก
ผม ว่างามนะครับผมผมวาดได้
คือจังงูจั่งซี้มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวก็ต้องวาดโอเคมันยังจ่อยตัวมันยังวาดงูอ้วนได้
เลือดมันยังแบบ
มันน่ารักจากงูเห็นบ่นี่จากงูเป็นตาย้านกลายเป็นขี้ไก่เดือนเห็นบ่นี่น่ารัก แต่ว่าให้มันให้มันเบิ่งแบบญี่ปุ่นน่ะเขาเน้นความคิกุอนิเมะเด้ เพื่ออยากคุย
ผมวาดงามเลย
แบบขยายขึ้นให้มันอ้วน ตัวนี้มันจะได้ วาดตัวจอยเพื่ออยากคุย
ผมวาดงามเลย
แบบขยายขึ้นให้มันอ้วน อ่ะโอ้
เป็นอาหารเป็นยังต่อป่ะ เป็นอาหาร
วาดอ้วนอ้วนวาดอ้วนขึ้นโตมาอ้วน
ยาก
เออ วาดให้มัน
ป่ะยังลงอะไร โอ้ย
เพื่ออยากคุย
ผมวาดงามเลย
แบบขยายขึ้นให้มันอ้วน
แล้วหากว่าฉีดจะตายแล้ว
เออ จิงโจ้บ่ได้วาดให้มันจ่อยเด้เอาใหญ่ๆอ้วน มันจะเป็นขี้ไก่เดือนมันอยู่ข้างหน้าล่าง
เป็นอะไร
มันน่ารักคุณครูอยากได้ตัวอ้วน แต่ว่าให้มันให้มันเบิ่งแบบญี่ปุ่นน่ะเขาเน้นความคิกุอนิเมะเด้ ขยายคุยแน่
ผมมากงามเลย
งามอยู่กับขยายขึ้นให้มันอ้วน แบบว่าวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารักนะวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารัก
ผม วาดงามนะครับผมผมวาดได้
คือจั่งงูจั่งซี้มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวก็ต้องวาด
ยังไง โอ้ย
เออวาดทรงบักเขตให้มันตาฮักน่ะ เอาอ้วนๆ บักเขตมันแฮ่งจ่อยตัวมันยังวาดงูอ้วนได้
เลือดมันเลย
มันน่ารักจากงูเห็นบ่นี่จากงูเป็นตาย้านกลายเป็นขี้กระเดือกเห็นบ่นี่
แมวครับ
เออวาดทรงบักเขตให้มันตาฮักน่ะ เอาอ้วนๆ
แมวครับ
เออวาดทรงบักเขตให้มันตาฮักน่ะ เอาอ้วนๆ
ตัวหนังสือโคตรยาก
บักเขตมันแฮ่งจ่อยตัวมันยังวาดงูอ้วนได้
เลือดมันเลย
มันน่ารักจากงูเห็นบ่นี่จากงูเป็นตาย้านกลายเป็นขี้กระเดือกเห็นบ่นี่
ตัวหนังสือโคตรยาก
ขยายคุยแน่
ผมวาดงามเลย
งามอยู่กับขยายขึ้นให้มันอ้วน
โอ้ย
แต่ว่าให้มันให้มันเบิ่งแบบ ญี่ปุ่นน่ะ เขาเน้นความคิกุอนิเมะเด้ ขยายคุยแน่
ผมวาดงามเลย
งามอยู่กับขยายขึ้นให้มันอ้วน
โอ้ย
เห็นบ่บัดตัวนี้ครูบอกว่าเอาตัวน้อยๆคือเฮ็ดให้ครูใหญ่แต่ซั่น บัดตัวใหญ่ๆอยากได้อันนี้ มันจะเป็นขี้ไก่เดือนมันนี่มันน่ารัก
ผมเป็นอะไร
มันน่ารักสูงครูอยากได้ตัวอ้วน แบบว่าวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารักนะวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารัก
ผมสอนผมวาดงามนะครับผมผมรูปวาดได้
คือจังงูจั่งซี้มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวก็ต้องวาด เห็นบ่บัดตัวนี้ครูบอกว่าเอาตัวน้อยๆคือเฮ็ดให้ครูใหญ่แต่ซั่น บัดตัวใหญ่ๆอยากได้อันนี้ แต่ว่าให้มันให้มันเบิ่งแบบ ญี่ปุ่นน่ะ เขาเน้นความคิกุอนิเมะเด้
ได้บ่ครับงู
เออวาดคือบักเขตเนี่ยมันจั่งตาฮักน่ะ เอาอ้วนๆมันคือขยายให้ครูอีกแน่
โอ้ผมวาดงามเลย
งามอยู่ก็ขยายขึ้นให้มันอ้วน ตัวเล็กมันจะได้น่า รัก
เป็นอาหารเป็นยังต่อป่า เป็นอาหาร
วาดอ้วนๆวาดอ้วนขึ้นโตมันน่ะอ้วน
เสือ
วาดให้มันอ้วน แต่ว่าให้มันให้มันเบิ่งแบบ ญี่ปุ่นน่ะ เขาเน้นความคิกุอนิเมะเด้ แบบว่าวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารักนะวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารัก
ผมสอนผมวาดงามนะครับผมผมรูปวาดได้
คือจังงูจั่งซี้มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวก็ต้องวาด บักเขตมันยังจ่อยตัวมันยังวาดมืออ้วนได้
เลือด
มันน่ารักจากงูเห็นบ่นี่จากงูเป็นตาย้านกลายเป็นขี้กระเดือนเห็นบ่นี่ เขตมันยังจ่อยตัวมันยังวาดมืออ้วนได้
เลือด
มันน่ารักจากงูเห็นบ่นี่จากงูเป็นตาย้านกลายเป็นขี้กระเดือนเห็นบ่นี่
ตัวหนังสือโคตร ยาก โอ้ตัวหนังสือโคตรยาก
ให้มันเบิ่งแบบ ญี่ปุ่นน่ะ เขาเน้นความคิดอนิเมะ แต่ว่าวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารัก
ผมวาดงามครับผมดูวาด
เป็นงูสิมันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวก็ต้องวาด แต่ว่าวาดจากความโหดร้ายให้มันน่ารัก
ผมวาดงามครับผมดูวาด
เป็นงูสิมันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวก็ต้องวาด อยากได้อ้วน
พอที่คือเป็นประธานนะคะ
แบบนี้